เนี่ยผมไปรับงานลูกค้ามาวันเนี้ยบานเฟี้ยมอ่ะสี่บานทางเดียวพี่แต่ผมทำไม่เป็นอ่ะผมต้องทำยังไงผมเคยทำแต่แบบสามบานอะไรอย่างเงี้ย
เป็น4บานทางเดียวเนาะเวลาเปิดมันจะเปิดเป็นคู่นะนึกภาพออกไหมนึกไม่ออกไปดู
โอ้ มันเป็นอย่างนี้นี่เองแล้วถ้ามันเปิดมาข้างๆอย่างเงี้ยพี่ผมต้องใช้ล้อหรือว่าอุปกรณ์อะไรเสริมด้วยไหมอ่ะ
ใช่แล้วมันจะต้องมีเสริมไม่งั้นมันจะเปิดปิดไม่ได้เนาะนี่ตัวนี้เลยเตรียมไว้แล้วเนาะ นี่ตัวนี้เขาเรียกว่าเสริมเสาเฟี้ยมทางเดียวมันเอาไว้กั้นระหว่างตัวเสาบานเฟี้ยมเนาะกับเฟรมข้างนะ
อ้าวแล้วถ้าผมไม่ใช้ตัวเนี้ยพี่มันจะเกิดอะไรขึ้น
สมมติตรงนี้เป็นเฟรมข้างแล้วกันเนาะเสาบานเฟี้ยมเนี่ยวิ่งปิดทางนี้นะ ถ้าเราไม่ใส่ตัวนี้ใช่ไหมตัวลูกล้อเนี่ยกับบานพับเนี่ยมันจะเขกเฟรมข้างนะเพราะฉะนั้นตัวนี้มันมีหน้าที่เชื่อมต่อระหว่างตัวลูกล้อกับตัวเฟรมข้างไม่งั้นบานพับเนี่ยมันก็จะเขกเฟรมข้างโอเคไหมเพราะฉะนั้นต้องใช้ตัวนี้จบ เสริมให้อีกนิดนึงมันจะต้องเปลี่ยนลูกล้อด้วยจากเมื่อก่อนเนาะแกมอยู่ตรงกลางใช่ปะล้อก็ต้องอยู่ริมด้วยนะ
อย่างนี้นี่เอง งั้นเดี๋ยวผมขอไปสั่งของก่อนนะพี่